แม่สาวอ้วนทะลุมิติตอนที่สองร้อยสี่สิบสาม กระเทียม อนุอานถูกเซี่ยเฮ่อพาตัวมายังจวนเจ้าเมืองหยาง พอเจ้าเมืองหยางทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้นด้านนอกจากคนใช้ก็มองไปที่อนุอานในทันที เจ้าคิดว่าเจ้ารู้สึกไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือ อนุอนุมิกล้าเจ้ากะ เมื่ออยู่ต่อหน้าเจ้าเมืองหยางที่มีหนวดยาวและใบหน้าเคร่งขรึมนางก็รู้สึกใจคอไม่ดีนัก นางอยู่กับเจ้าเมืองหยางมานานรู้จักเจ้าเมืองหยางดีกว่าผู้อื่น ยามเขาพึงใจผู้ใดก็จะทำดีด้วยเป็นอย่างมากเอาอกเอาใจให้แม้กระทั่งสิ่งของล้ำค่ากับคนผู้นั้น แต่ว่าหากไม่ชอบขึ้นมาแล้วเขาก็จะเย็นชาใส่ทันที เพียงแค่ทำเรื่องที่ไม่ถูกใจก็จะถูกตัดหางปล่อยวัดเอาไปขายแม้กระทั่งถูกฆ่าจนตายก็มี ตอนนี้ถึงคราวของนางแล้ว อนุอานรอการตัดสินจากเจ้าเมืองหยาง เป็นไปอย่างที่คิดคนที่เยือกเย็นไร้หัวใจเช่นเขานางก็คงไม่เป็นข้อยกเว้น เจ้าเมืองหยางเอาเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้ส่งให้ฮูหยินของตนเป็นคนจัดการ เรื่องราวเช่นนี้ทำให้ฮูหยินไม่ต้องมีข้ออ้างในการทำให้นางเป็นอนุพันยาที่ต้องอยู่อย่างเดียวดายในห้อง ฮูหยินของเจ้าเมืองหยางเพียงแค่เอ่ยปากก็สามารถขายอนุอานไปที่หอนางโลมได้ ซ่งสือชูไม่ได้สนใจเรื่องราวเหล่านี้แต่มักจะมีคนที่ชอบสอดรู้สอดเห็นมาเล่าเรื่องราวของอนุอานให้ฟัง เช่นฮูหยินที่อยู่เบื้องหน้าผู้นี้ พอซื้อเค้กเสร็จก็ลากซ่งสือชูมาแล้วกระซิบเล่าสิ่งที่ตนได้รู้ได้เห็นมาให้นางฟัง ซ่งสือชูก็พยักหน้าเป็นการว่าตนได้ยินแล้ว ในที่สุดก็ใกล้เวลาปิดร้านซ่งสือชูให้ไฉซินไฉหลานเรียกคนที่เคยจ้างกลับมาทำงานอีกครั้ง นางเป็นเจ้าของร้านเป็นเถ้าแก่นี้อันที่จริงไม่จำเป็นต้องมาทำงานทุกวันก็ได้ วางงานในมือเสร็จก็เดินออกมานอกร้านเห็นด้านนอกมีม้าผูกอยู่สองตัวและเจ้าเมืองหยางที่ใส่ชุดบัณฑิตสีขาว ตอนนี้เจ้าเมืองหยางยืนเอามือไพล่หลังอยู่ส่งสายตาเป็นประกายแวววาวมาทางซ่งสือชู พอเห็นซ่งสือชูเดินออกมาจากร้านก็รีบโยนเชือกที่ถือในมือไปให้กับเด็กรับใช้แล้วเดินมุ่งไปหาซ่งสือชู แม่นางซ่งไม่รู้ว่าข้าจะโชคดีที่จะได้ไปเดินเล่นริมน้ำกับเจ้าหรือไม่ ซ่งสือชูอมยิ้มแล้วหันไปมองเขา เจ้าเมืองหยางคิดเอาเองว่าตนสามารถทำให้ซ่งสือชูประทับใจแล้วเขารู้สึกขันอยู่บ้างที่ง่ายเกินไปจนหมดสนุก ซ่งสือชูกลอกตามองบนมุมปากดำคล้ำหน้าผากอาบไปด้วยเหงื่อรักแร้ก็เหม็นมองดูก็รู้ว่าใช้งานมาอย่างหนัก เอวก็ไม่ดีข้าว่าท่านก็อายุปูนนี้แล้วหากเพิ่มอายุอีกสองปีเป็นพ่อข้าได้เลย ยังจะชวนข้าออกไปอีกคิดจะทำอะไรเจ้าไม่อายแต่ข้ายังอายอยู่ ไม่ได้คิดจะญาติดีกับขุนนางผู้นี้อยู่แล้วซ่งสือชูก็ขี้เกียจจะไว้หน้า หากเกรงใจและไว้หน้าขุนนางผู้นี้ไม่แน่เขาอาจจะคิดว่านางกลัวเขาก็ได้ ถึงตอนนั้นก็คงทวีความรุนแรงขึ้นคนที่จะถูกทำให้ลำบากก็คือนาง สู้ใช้วิธีที่ตนเองคิดตั้งแต่แรกมารับมือดีกว่า เจ้าเมืองหยางอึ้งไปสักพักแล้วยิ้มมุมปากออกมา แต่หากว่าการกระทำเช่นนี้เป็นชายหนุ่มที่หล่อเหลาเป็นผู้กระทำแน่นอนว่าต้องรับได้เสียงกรีดกราดนับไม่ถ้วนจากหญิงสาวเป็นแน่ ทว่านี่กลับเป็นตาแก่ที่หนวดก็ยาวลงมาจนปิดคางเป็นผู้กระทำสารรูปเช่นนี้จะให้มีคนมาชอบได้เช่นไร ผอมแห้งไม่มีกำลังดวงตาก็ไม่ได้สดใสใหญ่โตอะไรยังจะแต่งชุดทำตัวเป็นบัณฑิตหนุ่มอีก ถุย นางได้สบถอยู่ในใจซ่งสือชูหันหน้ามุ่งไปทางที่จะกลับบ้าน แต่ทว่า พอหันมาก็เห็นใบหน้าที่ดำทะมึน คนผู้นั้นคือเจ้าเมืองหยาง มีอะไรอีกซ่งสือชูพูดอย่างแน่วแน่ เจ้าเมืองหยางหัวเราะเยาะข้าเคยตรวจสอบเจ้า ความสัมพันธ์ระหว่างเจ้ากับนายอำเภอเมืองถงไม่เลวนี่อยู่ที่นั่นจะทำอะไรก็ได้ แต่ว่าหากอยู่เมืองนี้แล้วยังทำอย่างนั้นอีกไม่มีข้อดีอะไรเลย เป็นสตรีอยู่ข้างนอกไม่ง่ายเลยจริงๆไม่คิดจะหาผู้ใดมาคอยถือหางหรือ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนว่าแต่เจ้าเมืองหยางข้าขอถามอะไรหน่อย ตอนนี้อนุอานไปที่ใดแล้วเล่า เจ้าก็น่าจะเคยพูดกับนางเช่นนี้นะ เจ้าเมืองหยางโกรธจนหน้าดำ ซ่งสือชูไม่ได้แยแสคำพูดของตนเองก็แค่ลมปากไม่รู้ว่าเจ้ามีดีอะไรถึงได้ตำแหน่งขุนนางนี้มาซ่งสือชูพูดจบก็รีบออกมาจากตรงนั้นทันที หากไม่รีบออกมาแล้วเจ้าเมืองหยางคุมอารมณ์ตนเองไม่อยู่มาจับนางขึ้นมาจะทำเช่นไร จะมาลงไม้ลงมือนางไม่กลัวหรอก แต่ว่าคนผู้นี้เป็นถึงขุนนาง เป็นประชาชนไม่มีสิทธิ์ที่จะต่อต้านทางการ แต่ว่า ซ่งสือชูนึกถึงที่เจ้าขยะนี้เชิญชวนในใจก็รู้สึกรำคาญในเมื่อเจ้านี่จะชอบสตรีขนาดนี้ กลางคืนก็ส่งไปให้สักหน่อยรับรองว่าคราวหน้าหากเจ้าเมืองหยางเห็นสตรีอีกต้องแข้งขาอ่อนไร้เรี่ยวแรงแน่นอน ซ่งสือชูออกจากร้านมาแต่ไม่ได้กลับไปที่บ้านหลังนั้น แต่ไปหาคนกลางที่คุ้นเคยกับพื้นที่นี้ดีอาศัยคนกลางหาสตรีสองคน อาจเป็นคนอ้วนสองร้อยช่างก็ได้หรือไม่ก็หญิงมีอายุที่ต้องทาแก้มแดงๆไว้คอยขายขำให้ลูกค้าก็ได้ แล้วพาพวกนางกลับมาที่บ้าน ป้ากุ้ยที่ยุ่งอยู่ในครัวเห็นคนในบ้านแต่ก็ไม่ได้ถามอะไร หลังจากไถ่ถามข่าวคราวอยู่หลายวันป้ากุ้ยก็เจอญาติสองคนของตน คนหนึ่งคือหลานสาวที่เคยทำผิดแล้วถูกขายไปที่หอนางลมอีกคนคือสามีซื่อๆของตน ส่วนบุตรชายกับบุตรสาวนั้นยังไม่มีข่าวคราวในเมืองมณฑลนี้เลย ประเดี๋ยวเมื่อเจอหน้าสามีก็จะรู้แล้วว่าลูกๆเป็นเช่นไรอยู่ที่ใด ป้ากุ้ยไม่คิดว่าในชีวิตนี้จะมีโอกาสมาเจอหน้าสามีอีกครั้งทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นเพราะมีเจ้านายที่ดี หากไม่ดูแลปรนนิบัติให้ดีนางคงไม่อาจยกโทษให้ตนเองได้ ซ่งสือชูพาสตรีทั้งสองคนเข้าไปในห้องอาบน้ำ ให้คนพวกนี้อาบน้ำร้อนและยังใส่น้ำศักดิ์สิทธิ์ผสมลงไปด้วยหน่อยหนึ่ง น้ำศักดิ์สิทธิ์สามารถทำได้เพียงให้สตรีมีร่างกายที่แข็งแรงขึ้นไม่ช่วยขจัดคราบสกปรกแต่อย่างใด แต่ว่าหากมีการใช้กำลังที่รุนแรงยิ่งทำให้ประสิทธิภาพของน้ำศักดิ์สิทธิ์ยิ่งดีขึ้น ไม่แน่อาจสามารถช่วยขับสิ่งสกปรกออกมาได้ หากเป็นเช่นนั้นผิวพรรณของหญิงชราก็จะกลับมาเต่งตึงชุ่มชื้นเป็นประกาย ส่วนหญิงสาวที่อ้วนก็จะสามารถออกกำลังกายได้อย่างต่อเนื่องและเปลี่ยนเป็นผอมลงซ้ำยังแข็งแรงได้ อีกทั้งหญิงสาวพวกนี้ก็ไม่กังวลเรื่องพรหมจารีเท่าไหร่ คนหนึ่งยังคงมีเสน่ห์แต่เดิมอยู่ที่หอนางลมอีกคนหนึ่งเติบโตจากการโดนคนอื่นล้อว่าเป็นหญิงอ้วน หากสามารถได้หลับนอนกับเจ้าเมืองสำหรับพวกนางแล้วคงไม่มีสิ่งใดเสียหาย มิหนำซ้ำหลังจากการหลับนอนแล้วยังมีคนคอยสนับสนุนอีก แค่คิดดูก็รู้สึกจิตใจชื่นมื่นขึ้นมาแล้ว หลังจากที่พวกสตรีอาบน้ำเสร็จซ่งสือชูก็จัดเตรียมกับข้าวให้มีมะเขือนึ่งกระเทียมบด แป้งห่อไส้กุยช่ายถ้ามีหลัวซือเฟินหนึ่งก็จะยิ่งดีแต่น่าเสียดายที่ไม่มี พอนึกถึงรสชาติหลัวซือเฟินซ่งสือชูก็ได้แต่กลืนน้ำลาย อยากกิน เดี๋ยวพอกลับถึงบ้านแล้วหาวิธีทำหลัวซือเฟินดีกว่า แม้ว่าของสิ่งนี้จะมีกลิ่นแรงเหมือนทุเรียนก็ตามคนที่ชอบก็จะชอบมาก ส่วนคนที่ไม่ชอบนิดเดียวก็ไม่ยอมชิม แต่นางเป็นคนชอบของรสจัดจ้านกลิ่นแรงไม่ว่าจะเป็นทุเรียนหลัวซือเฟินเต้าหู้เหม็นนางล้วนชอบทั้งสิ้น หญิงสาวหลายคนนั้นกินกับข้าวบนโต๊ะจนหมดเกลี้ยง ครั้นเมื่อกินเสร็จแล้วยังไปแปรงฟันด้วยทว่ากลิ่นของกระเทียมใช่ว่าแค่แปรงฟันแล้วกลิ่นจะหายไปในทันที แม่สาวอ้วนทะลุมิติตอนที่สองร้อยสี่สิบสี่หินของภูเขาลูกอื่นเอามาขัดเกลาเป็นหยกได้ ในยามราตรีซ่งสือชูพาสตรีสิบกว่าคนไปที่จวนเจ้าเมือง ยามดึกจวนเจ้าเมืองปิดลงแล้วซ่งสือชูกระโดดเข้าไปด้านในแล้วเปิดประตูออกพวกสตรีก็เดินตามนางเข้าไปด้านในอย่างเงียบๆซ่งสือชูเลี้ยวไปมาจนพามาถึงห้องนอนของขุนนาง เจ้าเมืองหยางกำลังพลอดรักกับอนุพัญญาอยู่แต่ ทันใดนั้นเขาก็เรียกชื่อซ่งสือชูขึ้นมาทำให้นางมือไม้สั่นจึงหยิบกริชที่พกติดตัวออกมา คาดไม่ถึงว่าคนสารเลวเช่นนี้จะเอ่ยชื่อนางขึ้นมาในเวลานี้น่าขยะแขยงที่สุด ซ่งสือชูขนลุกไปทั้งตัว มองพวกสตรีที่มาด้วยกัน จัดการเขาเสียหลังจากซ่งสือชูออกคำสั่ง นางหยิบเม็ดยาออกมาแล้วเดินเข้าไปด้านใน หลังจากที่เจ้าเมืองหยางไล่พวกอนุพันยาออกมาซ่งสือชูก็เดินเข้าไปในห้องแล้วเอายาเม็ดนั้นยัดเข้าไปในปากของเจ้าเมืองหยาง เจ้าเมืองหยางรู้สึกว่ามีสิ่งแปลกปลอมอยู่ในปากจึงรีบลืมตาขึ้นมา ทันทีที่เห็นซ่งสือชูแววตาก็ฉายความแปลกใจแล้วเปลี่ยนจากความแปลกใจเป็นตกใจเจ้าเหตุใดเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่ เจ้าเอาอะไรให้ข้ากิน ให้เจ้ากินของที่เจ้าชอบอย่างไรเล่าพี่สาวน้องสาวเข้ามาได้ซ่งสือชูตะโกนออกไปด้านนอก พวกสตรีที่มีจุดเด่นเป็นของตนเองก็เดินเข้ามา เจ้าเมืองหยางอยากจะร้องตะโกนขอความช่วยเหลือ ในจวนเจ้าเมืองมีทหารลาดตระเวนคอยคุ้มกันอยู่ เพียงแต่ในขณะที่กำลังจะร้องขอความช่วยเหลือก็พลันถูกเข็มเงินฝังสกัดตรงลำคอทำให้เขาส่งเสียงอะไรไม่ได้ ซ่งสือชูมองหันไปทางสตรีคนอื่นๆเล่นกันตามสบายแต่ห้ามทำให้ตาย นายหญิงวางใจได้เจ้ากะ พวกข้าจะเล่นอย่างมีขอบเขต หญิงวัยกลางคนที่แต่งหน้าจัดกว่าเล็กน้อยเดินเข้ามาใกล้ซ่งสือชูยามพูดจาก็มีกลิ่นกระเทียมเข้มข้นโชยออกมาก ซ่งสือชูผงะถอยหลังมาหนึ่งก้าว สตรีคนนั้นเอามือป้องปากแล้วหัวเราะคิกคักจากนั้นก็เดินไปที่เตียง ซ่งสือชูไม่อยากเห็นภาพต่อจากนี้จึงเดินออกมา ภายในห้องนอนนั้นก็คึกคักขึ้นมาทันทีไม่นานนักเสียงหัวเราะข้างในก็เงียบลง ซ่งสือชูเปิดประตูเดินเข้าไป นางถอนเข็มเงินออกมากลิ่นภายในห้องนั้นช่างสุดยอดจริงๆเหลือบมองเจ้าเมืองหยางที่อยู่ในสภาพที่ราวกับไร้ซึ่งจิตวิญญาณ นอนขดตัวเหมือนก้อนผ้าขี้ริ้วที่ยังหายใจอยู่บนเตียงซ่งสือชูหัวเราะออกมา เสร็จเรื่องแล้วก็รีบกลับหากถูกเจอตัวพวกเราก็คงไม่ได้ออกไปกันพอดี ซ่งสือชูพูดจบพวกสตรีด้านในก็เรียงแถวกันเดินออกมา ซ่งสือชูกลัวว่าเจ้าเมืองหยางตายแล้วถึงแม้จะไม่ชอบกลิ่นภายในห้อง แต่สุดท้ายก็เดินเข้าไปตรวจดูว่าตายหรือยังแล้วนางก็โล่งอก แม้ว่านางไม่ได้ห้ามปรามตนเองที่เลือกใช้วิธีที่สกปรกเช่นนี้ แต่ว่า ก็ไม่ได้หมายมาจะเอาชีวิตคน นางพาพวกสตรีออกมาแล้วปิดประตูให้เป็นเช่นเดิม คืนนั้นซ่งสือชูหลับฝันดีวันต่อมาเจ้าเมืองหยางก็พาทหารองครักษ์มาปิดล้อมบ้านหลังเล็กๆที่ซ่งสือชูอาศัยอยู่ เจ้าเมืองหยางมือเท้าอ่อนแรงนั่งอยู่บนเกี้ยวด้วยใบหน้าซีเซียว แข้งขาไร้เรี่ยวแรงครั้นเมื่อมองมาทางซ่งสือชูก็พลันรู้สึกเจ็บอวัยวะภายในขึ้นมา เขาจำหน้าพวกสตรีที่เข้าไปในห้องของเขาเมื่อคืนไม่ได้สักคน ราวกับเป็นฝันร้ายอย่างไรอย่างนั้นคนปกติทั่วไปคงไม่มีผู้ใดอยากจำความรู้สึกที่รักและเอ็นดูเมื่อครั้งที่เห็นซ่งสือชูยามนี้ได้มลายหายไปสิ้นแล้ว ความจริงเจ้าเมืองหยางอยากจะนำกำลังมาจัดการนางให้ราบ ฆ่าคนที่อยู่ด้านในให้หมดมิฉะนั้นก็ยากที่จะขจัดความเกลียดชังในใจของเขาได้ ทว่าเขาไม่มีหลักฐานและไม่มีคนยอมมาช่วยใส่ร้ายด้วยในยามนั้นเขาคาดไม่ถึงว่าจะไม่มีวิธีจัดการซ่งสือชูได้เลย มีเซี่ยเฮ่ออยู่ด้วยเขาจึงไม่กล้าเคลื่อนกำลังพล หากไม่มีเรื่องวุ่นวายแล้วทำการใช้กำลังพลโดยพลการหากว่าเซี่ยเฮ่อรายงานขึ้นไป ตำแหน่งขุนนางนี้คงจบลงเพียงเท่านี้ วันนี้ที่มาก็เพื่อจะมาแสดงจุดยืนว่านับจากนี้ไปเขากับซ่งสือชูมีความแค้นบาดหมางต่อกัน เขาชอบหญิงงามแบบอ่อนโยนว่านอนสอนง่ายหรือจะแบบดุเดือดท้าทายเขาก็ชอบ แต่ประเภทที่เกือบจะทำให้ถึงแก่ชีวิตเช่นนั้นไม่ว่าอย่างไรก็ชอบไม่ได้ แม่นางซ่งอนาคตยังอีกยาวไกลหวังว่าต่อไปเจ้ายังคงมีท่าทีสบายอกสบายใจเช่นนี้ได้อยู่นะ เจ้าเมืองหยางกัดฟันพูดมองซ่งสือชูด้วยสายตาอำมหิต ซ่งสือชูหัวเราะอนาคตนั้นช่างยาวไกลนัก แต่เกรงว่าเจ้าจะอยู่ไม่ถึง ใบหน้าของเจ้าเมืองหยางดำทะมึนในบัดดล ฝีปากกล้าไม่เบานี่ดูสิว่าวันหน้าเจ้าจะยังปากกล้าเช่นนี้อยู่หรือไม่พอเจ้าเมืองหยางพูดจบก็เดินจากไป เขาต้องการพักผ่อนและพักฟื้นเมื่อเวลานั้นมาถึงเขาจะเอาคืนนางให้สาสมกับวันนี้ที่เขาโดน เซี่ยเฮ่อมองเจ้าเมืองหยางที่เดินจากไป จากนั้นก็เปลี่ยนมาจ้องซ่งสือชูเจ้าไปทำอะไรมา ทำเรื่องที่ไม่ควรทำเท่าไหร่ ส่วนเรื่องอะไรนั้นท่านไม่จำเป็นต้องรู้หรอก หากรู้แล้วอยากมาจับตัวข้าข้าก็ไม่รู้ว่าตนเองจะมีชีวิตเช่นไร ซ่งสือชูพูดไปหัวเราะไป เซี่ยเฮ่อไม่ได้พูดอะไรต่อเขากังวลว่าหากหลังจากที่ตนรู้ว่าสตรีตรงหน้าผู้นี้ไปทำอะไรมาแล้วจะอยากจับนางขึ้นมา ซ่งสือชูรู้ดีว่ากำลังเผชิญกับอะไร แต่นางไม่ได้กังวลเลยสักนิด เพราะหากอยากจะทำให้คนพินาศแน่นอนว่าต้องเล่นลูกบ้าดีเดือดเท่านั้นถึงจะได้ ก่อนหน้านี้เจ้าเมืองหยางยังพอมีเหตุมีผลแต่ตอนนี้จิตใจของเขามีเพียงความโกรธแค้น และความอยากแก้แค้น นางเพียงแค่ไม่หยุดที่จะยั่วยุเจ้าเมืองหยางเท่านั้น คนผู้นี้ถึงจะกล้าเดินออกจากพื้นที่ปลอดภัยที่สร้างมาหลายปี จากนั้นก็มาทำเรื่องที่ไม่ควรทำเช่นนั้นจึงจะสามารถทำให้เซี่ยเฮ่อมีช่องทางเล่นงานเขาได้ ซ่งสือชูยอมรับว่าวิธีการของนางนั้นไม่ถูกต้องแต่ทว่าหากไม่ใช่เพราะเจ้าเมืองหยาง นางก็ไม่จำเป็นต้องหอบตนเองจากหมู่บ้านเข้าซานมาถึงที่นี่หรอก พอเทียบกันเช่นนี้แล้วคนที่ทำผิดก่อนก็คือเจ้าเมืองหยาง นางไม่จำเป็นต้องหวาดกลัว วันนี้ซ่งสือชูไม่ได้ไปที่ร้านกับไฉซินไฉหลานแต่เอาของดีจากหมู่บ้านเข้าซานเช่นพริกเค้กไปหาบ้านคนที่คุ้นเคย คนที่คุ้นเคยกันผู้นี้เคยพักฟื้นฟูร่างกายและออกกำลังกายที่สถานเสริมความงามของเฉินฮูหยิน แม้กระทั่งสตรีที่มีบุตรยากบางคนก็มาออกกำลังกายกับเฉินฮูหยินเป็นเวลาสองเดือนเต็มๆ จึงจะกลับจากเมืองถงมายังเมืองมณฑลพอกลับมาไม่ถึงสองเดือนก็ตั้งครรภ์ ตอนที่ซ่งสือชูเดินทางเอาเค้กไปให้ก็ได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดี แม้จะพูดว่าปกติแล้วในเมืองมณฑลนี้ตำแหน่งเจ้าเมืองหยางจะใหญ่ที่สุด แต่ทว่า ในทุกที่จะมีกติกาซ่อนเร้นอยู่ อย่างเช่นเมืองถงในอำเภอเล็กๆแน่นอนว่ามีนายอำเภอชีใหญ่สุด แต่ทว่าหากมีคนจากเมืองหลวงหรือเมืองมณฑลมาเยือนในอำเภอชีก็ต้องวางตัวให้เหมาะสม เช่นตอนที่คุณชายหวังมาเยือนเมืองถง ท่านนั้นเป็นถึงคุณชายจากเมืองหลวงในอำเภอชีจะกล้าล่วงเกินหรือ ไม่มีทาง ซ่งสือชูมีความมั่นใจว่าที่เมืองมณฑลต้องมีคนเช่นนี้อยู่ เพียงแค่ต้องไปเยี่ยมเยียนหลายที่สักหน่อยมีลำดับขั้นตอนอย่างละเอียดแน่นอนว่าต้องหาพบแน่นอน ตกเย็นซ่งสือชูกลับมาที่บ้านพัก เอาเรื่องราวตอนกลางวันที่พูดเกี่ยวกับตำแหน่งของคนต่างๆในเมืองมณฑลมาเรียบเรียงอีกที ท้ายที่สุดก็มาสนใจจดจ่อกับราชครูเว่ยที่เป็นขุนนางคนสำคัญในสามราชวงศ์ ราชครูเว่ยมีอายุเยอะแล้วแต่ร่างกายยังแข็งแรงอยู่ มีศิษย์มากมายที่รับตำแหน่งสำคัญในราชสำนัก ดังนั้นในพื้นที่เมืองมณฑลนี้เขายังคงมีอำนาจและบารมีอยู่ หากสามารถเอากิจการนี้ไปอยู่ในความคุ้มครองของท่านผู้นี้ คิดดูแล้วภายในระยะเวลาสั้นๆนี้ก็คงไม่มีอุปสรรคเกิดขึ้นอย่างแน่นอน